สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ลองขับเจ้า Royal Enfield Interceptor 650 มานะครับ ก็รถเนี่ยผมซื้อมือ2มานะครับก็ ลองขับมาได้ประมาณ150กิโลนะครับถ้าพูดถึงเรื่องอัตราการกินน้ำมันอย่างแรกก่อนนะฮะ เครื่อง2สูบ650 cc เนี่ยผมวิ่งไป150กิโลผมเติมน้ำมันไป150บาท นะครับช่วงที่ไปเอารถมาจากพิษณุโลกเนี่ยก็วิ่ง กลับมาอุตรดิตถ์นะฮะระยะทางประมาณ100กิโล นิดๆนะฮะ เติมน้ำมันไป120บาทก็คือเติมเต็มจากพิษณุโลกแล้วกลับมาถึงอุตรดิตถ์เนี่ยก็เติมเต็มใหม่นะฮะก็หมดไป120บาทถามว่าประหยัดไหมก็คุ้มค่านะครับตั้งเป้าไว้ประมาณโลละบาทก็ใกล้เคียงนะครับ ส่วนสิ่งที่ประทับใจต่อนะฮะที่รถคันนี้มีเอกลักษณ์ตัวเด่นเลยคือท่อ นะครับตัวท่อคู่เนี่ยนะครับเป็นท่อคู่ของ พี่เขาบอกว่าเป็นของปูไซเคิลนะฮะรถคันนี้ผมได้มาจากพี่เปิ้ลนะฮะที่พิษณุโลกนะครับก็ท่อคู่เป็นท่อ ของปูไซเคิลนะครับซึ่งเห็นท่อแล้วก็น่าจะจบ ไม่ต้องไปซื้อต่อแล้วเรื่องท่อนะครับด้วยดีไซน์ ต่างๆนะฮะ ยกสูงด้วยแล้วก็ยกสูงสั้นนะฮะก็พอใจแล้ว นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของ ที่พี่เขาทำนะฮะคือไฟเลี้ยวเนี่ยก็เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้วเราใช้ของไดโบนะฮะไดโบนะครับทั้งหน้าและหลังก็ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของไฟหน้า นะครับไฟหน้า นะฮะไปเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนหลอดใหม่อะไรต่างๆใหม่นะครับก็เป็น LED นะครับสว่างนะฮะขี่ตอนกลับมาเนี่ยถึงอุตรดิตถ์ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับก็ขับมาด้วย ความเร็วประมาณ120นะฮะก็โอเคนะครับพอสว่างมองเห็นนะครับตบไฟสูงนี่ชัดเจนฮะนะครับ ต่อมาฮะสิ่งที่ทำต่อคือตัวบังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้าก็ไปเปลี่ยนมาแล้วสวยนะครับสั้นๆ ประทับใจนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของฝา ครอบวาล์วนะครับ หน้ากากฝาครอบวาล์วแล้วกันนะครับก็ สีดำทำให้ดูดุกลมกลืนไปกับถังนะครับซึ่งถังเนี่ยก็ไปเคลือบแก้วมาแล้วทำความสะอาดง่ายครับอันนี้อย่างแรกที่สัมผัสได้คือทำความสะอาดง่ายมันไม่เป็นรอยมัน คือเอานิ้วไปจับเนี่ยเราเช็ดนิดเดียวก็ออกแล้วนะครับ ต่อไปเบาะฮะ ด้านหลังเนี่ยเป็นเบาะในส่วนของเบาะเนี่ยก็คือไปใช้เบาะเดิมนะครับแล้วพี่เขาไปปาดมานะครับก็ จัดทรงมาแล้วเนี่ยผมว่ามันนั่งง่ายขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนปีใหม่ก็จะมีทริปนะครับน่าจะได้ออกทริปอยู่ก็จะได้รู้ว่า เบาะมันดีไหมนะครับอันนี้100กิโลก็วัดอะไรไม่ได้นะครับเมื่อเช้าก็ไปลองขี่มาแล้วนะฮะโอเคนะครับ เอาอีกอันนึงก็คือการ์ด oil นะครับการ์ด oil ก็ oil cooler เนี่ยนะฮะก็ไปติดมาให้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้ เห็น มิติที่มันดุดันขึ้นนะครับ พูดถึงเรื่องสมรรถนะ ขับมา 150 โลนะครับผมก็ลองทดสอบนะครับตอนที่สร้างความคุ้นเคยกับรถอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่วงวัดโบสถ์มาพรหมพิรามเนี่ยก็เป็นช่วงถนนโล่งนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าถนนโล่งนะครับเป็นทางตรงยาวนะครับช่วงนั้นก็ลองทำความเร็วขึ้นมานะครับเรื่องสมรรถนะของโช้คหน้าเนี่ยนะครับโช้คหน้าเนี่ย ผมบอกเลยว่า140 กิโลเนี่ยให้ความมั่นใจความเร็ว140เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับพอสัก145ขึ้นไปแล้ว150เนี่ยก็จะเริ่ม รู้สึกว่ามันเบาๆนะครับเอาไม่อยู่นะฮะถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องดูว่า โช้คหน้าจะทำอะไรได้บ้างนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมรรถนะนะครับท่านใดที่อยากขับ Royal Enfield Interceptor 650 เนี่ย ผมเชื่อว่ารถสไตล์คาเฟ่แบบนี้นะครับก็น่าจะ ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบทรงนี้นะครับมีอะไรให้ทำเยอะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซื้อมานะครับรถอายุ2ปีสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือตัวยางเนี่ยครับยางโช้คเนี่ย ยางหุ้มโช้คเนี่ยนะครับโช้คหน้าเนี่ยมันเริ่มแตกถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะขับมา2ปีนะครับรถคันนี้2ปีพอดีนะครับ แตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนละผมเริ่มเห็นว่าจุดที่ผมจะต้องทำต่อคือตัวนี้นะครับเอาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขับรถคันนี้2ปีนะครับพี่เขาบอกไม่เคยมีปัญหา พี่เขาเปลี่ยนจุกนะครับเปลี่ยนหัวเทียนนะฮะจุกหัวเทียนเปลี่ยนสายต่างๆเปลี่ยน ฟิวส์นะฮะ รีเลย์อะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนมาหมดแล้วไม่เคยมีปัญหาว่าสตาร์ทไม่ติดเครื่องดับกลางทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ ขับ Royal Enfield Interceptor 650 ตัวเนี้ยนะครับก็ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนนะครับหลายๆอย่างก็เปลี่ยนแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ค่อยๆเก็บต่อไปนะครับตอนนี้ยัง ต้องสร้างความคุ้นเคยกับรถอยู่นะครับยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ นะครับ